มนุษย์มันอ่อนแอฮะเกินไปกว่าที่จะเผชิญหน้ากับไอ้สิ่งที่ตัวเองแบบคาดเดาไม่ได้เนี่ยตามลำพังได้ มันมีความเสี่ยงอยู่ข้างหน้า คุณไม่รู้ว่ามันจะมีความผันผวนแบบไหน เมื่อไหร่คุณจะได้งานหรือคุณจะตกงาน เมื่อไหร่คุณจะถูกเลิกออฟวันนี้มันจะมาขึ้นอะไรมันเต็มไปด้วยปัจจัยที่คุณควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณพอจะไปพึ่งพาได้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหน่อยเถอะ ถามว่าคนเชื่อเรื่องอะไรบ้างในชีวิตผมคิดว่าต่อให้ในปัจจุบันหลายคนก็ยังเชื่อเรื่องผีเนาะโจทย์ใหญ่คือว่าเราจะอยู่กับความเชื่อยังไงรวมไปถึงว่าเราจะให้ใครมีสิทธิอำนาจในการจัดการความเชื่อของเราแบบไหนที่เราเห็นความเฟื่องฟูของมูเตลูในสมัยหลังๆเราเป็นประเทศที่ผมเข้าใจว่ามีไสยศาสตร์ค่อนข้างที่จะเข้มข้นคือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นผีมันเป็นทั้งผีทั้งพระก็ได้แล้วเป็นเจ้าด้วย ถ้าเกิดเราถามว่าเราอยากจะดูความเชื่อตรงนี้จากอะไรเราก็อาจจะลองไปสังเกตฮะตื่นเช้าขึ้นมานะครับถ้าเป็นคนจีนตื่นเช้าก็อาจจะมาจุดธูปไหว้เจ้าก็ได้หรือเมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยใส่ใจว่าบ้านข้างๆก็อาจจะทำบุญใส่บาตรเนี่ยพระมาตักบาตรเอ๊ะทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเราถึงไม่ทำอะไรเงี้ยเป็นต้นแต่งงานเนี่ยถ้าเป็นคริสต์อย่างเงี้ยคุณต้องไปโบสถ์ใช่ไหมต้องมีบาทหลวงมาทำพิธีให้มุสลิมอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่กินหมูมันก็อาจจะถามกลับไปในแง่ที่ว่าเอ้าศาสนาพุทธแล้วก็มีข้อห้ามอะไรบางอย่างที่เราทำไม่ได้แม่ผมเนี่ยแกเป็นสังกัดสมาคมคนรักตัวเลขแห่งประเทศไทยทุกๆแบบ2สัปดาห์ของแต่ละเดือนเนี่ยแกก็จะแบบนะฮะสารวนอยู่กับการคำนวณตัวเลขมันมีทั้งสถิติแล้วก็มันมีทั้งความเชื่อมันมากำกับแล้วมันไปด้วยกันได้วันนั้นผมก็เดินไปย่านหนึ่งก็จะไปโบสถ์พราหมณ์อย่างเงี้ยผมก็ไปชะโงกหน้าดูเงี้ยก็ทำพิธีอะไรบางอย่างแล้วมันดูเหมือนแบบไม่ให้คนข้างนอกหรือเข้าหรือเปล่าเขาก็กวักมือให้เข้ามาดูอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันมีหลายเรื่องที่เราสามารถจะดูได้การเรียนรู้เรื่องความเชื่อของผู้อื่นนะครับมันจะทำให้เราคล้ายๆกับว่าเกิดความเข้าใจว่าอ้อที่เขาทำเช่นนี้ก็เป็นเพราะอย่างนี้นี่เนาะซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับเราอะเราทำอย่างนี้ก็เพราะเราเชื่อแบบนี้ฉะนั้นนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดหรืออะไรดีกว่าไม่ดีกว่าอาจจะเริ่มต้นนะฮะจากความเชื่อทางศาสนาที่มันเห็นชัดของคนที่ต่างไปจากเราและพยายามจะทำความเข้าใจเขาบนฐานที่ว่าเราเองก็ไม่ได้ต่างจากเขาเพราะฉะนั้นมันจะนำไปสู่ว่าแล้วเราจะสามารถจะอยู่ด้วยกันนะครับอย่างเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไอ้ความแตกต่างหลากหลายนะมันเป็นคล้ายๆกับว่าคุณสมบัติอันสำคัญในการเผชิญหน้ากับปัญหาและความท้าทายเพราะเราไม่รู้อะฮะว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรมีปัญหาแบบไหนถ้าเกิดว่าเรามีเพียงแค่ความเชื่อแบบเดียวมันก็อาจจะแก้ตรงนั้นไม่ได้ก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อหลายแบบบางทีมันเจอโจทย์แบบนี้ความเชื่อแบบนี้มันอาจจะสอดรับในการแก้เชื่อแบบนี้อาจจะไม่สอดรับอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเผื่อไว้หลายๆทางเลือกอะฮะนะครับมันก็จะเป็นการดีฮะเวลามนุษย์มันอยู่ด้วยกันแล้วว่าเผชิญหน้ากับปัญหาหรือข้อท้าทายซึ่งเราอาจจะคาดคะเนไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือว่ามันทำให้เรามีความละเอียดอ่อนในชีวิตท่ามกลางคล้ายๆกับว่าเราถูกผลักดันให้ ไปข้างหน้าเพื่อจะบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่าง แล้วเราก็มักจะหลงลืมในรายละเอียดหรือสิ่งปลีกย่อย ซึ่งมันแบบเนี่ยมันแทรกอยู่ในทุกอนูของสังคม ซึ่งมันก็มีไล่ไปตั้งแต่เสื้อผ้าหรือการตัดสินใจจะไปทำอะไรก็เกี่ยวข้องหมดนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยแม้กระทั่งแบบจะออกจากบ้านไปไหนมียามอุบากองมีอะไรก็ว่าไปจะกินอาหารแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของพิธีกรรมนะครับในทางศาสนาเนาะเวลาเราจัดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีอาหารการกินเข้ามันก็ไม่เกี่ยวข้องไอ้ขนมที่เราชอบกินตั้งเด็กอร่อยๆเนี่ยเนาะมันก็มีตำนานมีเรื่องเล่ามีความเชื่อกำกับอยู่เต็มไปหมดเลยอะไรเหล่านี้ก็เป็นอยู่ ผมเลือกใบนี้ขึ้นมาที่ว่าด้วยขนมสารทเดือน10ในฐานะที่ผมเป็นคนพื้นเพภาคใต้ เป็นขนมที่ผมคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กก็เวลาจะถึงสารทเดือน10นะผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอจะได้กินขนมเหล่านี้ ตอนสมัยที่กินตอนเด็กๆเนี่ยไม่ได้รู้ความหมายอะไรชอบรสชาติของมัน ก็มีตั้งแต่ขนมลา ขนมบ้า ขนมปีซัมขนมพองอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งในแต่ละอันเนี่ยนะครับมันก็จะมีความหมายพอตอนหลังเราก็จะรู้นะครับว่ามันมีความหมายทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวหรือมีความเชื่อเข้ามาเกี่ยว ยกตัวอย่างอันหนึ่งก็แล้วกันขนมลาถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กนะเป็นฝอยๆ เพื่อที่ว่าเปรตเนี่ยนะครับเมื่อได้รับไปแล้วก็จะได้สามารถกินได้ ก็เพราะว่าปากที่เล็กเท่ารูเข็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นถึงนะครับการ define food นะฮะ specifically designed for เปรต ผีพระเจ้าเนี่ยมันทำไมผมคิดถึงตรงนี้ก็คือว่ามีงานศึกษาเกี่ยวกับเนี่ยว่านะครับการเมืองไทยนะครับหรือนักการเมืองไทยเนี่ยแบบเอาฤกษ์เอายามมีความเชื่ออะไรยังไงใช่ไหมก็มีการเขียนอยู่ เราก็จะเห็นถึงการนำเข้ามาหรือการรื้อฟื้นประดิษฐ์พิธีกรรมความเชื่ออีกครั้งหนึ่งตั้งแต่สมัยสฤษดิ์เป็นต้นมาเนาะพิธีพราหมณ์ฮินดูทั้งหลายแหละที่ถูกยกเลิกถูกนำกลับเข้ามา ประเด็นของมันก็คือว่านอกเหนือไปจากว่าผู้คนที่แตกต่างจากเรามีความละเอียดอ่อนในเชิงความเชื่อแล้วเนี่ยเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน อีกอันหนึ่งที่คือเราควรจะเท่าทันด้วยว่าความเชื่อของเรามันถูกเอาไปใช้เพื่อรองรับการสถาปนานะการมีอำนาจนำหรือว่าการเหนือกว่า หรือว่าการปกครองของใครยังไง ซึ่งบางกรณีเนี่ยมันไปรองรับไอ้รูปแบบการปกครอง หรือว่าการจัดระเบียบสังคมที่มันเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมหรือมันไปปิดบังอำพรางไอ้การขูดรีดการกดขี่เอาไว้